สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ TAR Sport King พลังที่แท้จริงของบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ในส่วนของคลิปข้อมูลเกี่ยวกับคิงเนี่ยผมทำเอาไว้หลายคลิปแล้วครับ เพื่อนๆน่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคิงไปแล้วหลายเรื่องด้วยเช่นเดียวกันน่าจะเจาะลึกแบบละเอียดจนไม่มีเรื่องราวที่จะคุยเกี่ยวกับคิงแล้วอะในช่องเนี้ยแต่ถึงอย่างไรก็ตามผมก็หาเรื่องราวที่จะมาคุยกับเพื่อนๆจนได้ครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคนนี้นี่แหละในตอนหน้าถ้าหากตามไทม์ไลน์ถ้าหากผมไม่ spoil เกินไปนะมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคิงครับที่จะต้องเผชิญหน้ากับฮีโร่ด้วยกันเองอย่างอตอมิคซามูไรและแน่นอนคิงก็จะต้องใช้ความสามารถของตัวเองครับในการเอาตัวรอดหรือต่อสู้กับอตอมิคซามูไรอย่างแน่นอนในคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่เหลือก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของคุณต้าซะส่วนใหญ่เลยทีเดียว มาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคนนี้กันดีกว่าครับในคลิปนี้จริงๆก็จะเป็นข้อมูลนะครับพลังที่แท้จริงของคิงปะปนไปกับความรู้สึกของผมนี่แหละครับคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรวันนี้เราไปหาคำตอบร่วมกันครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปมาเรามาพูดคุยกันครับก่อนที่ตอนใหม่กำลังจะมา คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเป็นชื่อที่ถูกขนานนามครับในโลกของวันพันแมนว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆสามารถจัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดได้อย่างง่ายดายและก็ถือว่าเป็นราชันของเหล่าฮีโร่ด้วยเช่นเดียวกันครับและก็เป็นเพียงคนเดียวของเรื่องเท่านั้นครับที่มีความสามารถยืนเฉยๆและสามารถจัดการกับพวกภัยพิบัติต่างๆได้ทำให้พวกมนุษย์ประหลาดควรหนีดีฟอร์หรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ช็อกยากลำบากที่จะขยับตัวรวมไปถึงตุยไปก็มีครับพลังแบบนี้เนี่ยพวกเราเรียกว่าตัวบั๊กครับตัวบั๊กที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็สามารถจัดการกับภัยพิบัติที่เก่งๆเอามากๆในส่วนนี้ก็มีการเฉลยเอาไว้แล้วนะครับมีการพูดคุยกันแล้วหลายรอบและสรุปกันออกมาแล้วครับว่าพลังที่แท้จริงของคิงนั้นคือพลังแห่งโชคโชคดีเหลือเกินและพลังแบบนี้มันก็จะทำให้คิงเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากรวมไปถึงสามารถจัดการกับศัตรูแบบไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใดพลังแห่ง luck หรือพลังแห่งโชคดีนี้ก็จะแข็งแกร่งตามไปด้วยเช่นเดียวกันครับมันจะทำให้คิงรอดพ้นจากภัยอันตรายทุกรอบไปโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยครับว่าศัตรูจะอ่อนหรือเก่งก็ตามเนี่ยก็จะไม่สามารถทำลายความโชคดีของคิงได้ถ้าเพื่อนๆได้ยินคำว่าบั๊กตัวที่2ในเรื่องของวันพันแมนก็นึกถึงคิงได้เลยครับคราวนี้พวกเราก็เข้าใจตรงกันแล้วนะว่าความสามารถของคิงมันเก่งแบบนี้นะแล้วก็บั๊กแบบนี้ไม่มีใครหรือมนุษย์ประหลาดหน้าไหนหรือฮีโร่หน้าไหนครับที่จะสามารถเอาชนะคิงได้อย่างแน่นอนแม้แต่ตัวบั๊กตัวแรกอย่างไซตามะก็ยังทำไม่ได้เลยคิดดูถ้าฟังมาแบบนี้บางทีหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบตัวคิงนะแต่ที่พวกเราชอบตัวคิงก็คือนิสัยของคิงนั่นแหละครับคิงเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดขี้อ่อนแอเวลาที่เผชิญหน้ากับพวกมนุษย์ประหลาดที่ดูน่ากลัวเนี่ยคิงจะก้าวขาไม่ออกครับเพราะว่ากลัวสุดๆเลยแต่เวลาที่คิงกลัวเนี่ยสิ่งที่มันแสดงออกมานั่นก็คือสีหน้านั่นเองครับสีหน้าของคิงนั้นมันจะนิ่งเวลาที่ใครมาเจอคิงในสถานการณ์แบบนั้นก็จะดูไม่ออกครับว่าคิงกำลังกลัวอยู่กับคิดว่าคิงกำลังคิดจะต่อสู้หรือกำลังข่มขวัญศัตรูอยู่นั่นเองไหม คือพูดมาถึงตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงครับแต่เอาเป็นว่าคิงกลัวอยู่แต่คนภายนอกเนี่ยคิดว่าคิงกำลังจะต่อสู้ครับสีหน้าของคิงมันไม่เหมือนกับคนที่กำลังกลัวนะถ้าหากคิงเป็นคนขี้กลัวพวกมนุษย์ประหลาดขนาดนั้นเนี่ยพวกเราก็คงคิดว่าคิงคงหลบซ่อนไม่อยากจะเจอพวกมนุษย์ประหลาดใช่ไหมใช่ครับมันเป็นแบบนั้นเสมอแต่ในความโชคดีมันก็เหมือนมีความโชคร้ายอยู่ในตัวครับคิงเนี่ยมักจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์ประหลาดเสมอเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่สุดท้ายแล้วคิงก็จะได้พลังแห่งโชคนั้นช่วยเหลือคิงให้รอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านั้นเสมอครับคือจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นครับจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่โหดร้ายแล้วก็เหตุการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกมนุษย์ประหลาดอ่ะเพื่อนไม่รู้จะอธิบายยังไงครับเหมือนอาจารย์วันเอาคิงมาแข่งแต่สุดท้ายแล้วก็มอบพลังนี้ให้กับคิงเอาตัวรอดกลับคืนมาอารมณ์ประมาณนั้นนะอารมณ์แบบลูกรักครับแบบรักลูกคนนี้มากก็เลยให้บทบ่อยๆนะแล้วก็เป็นบทที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆด้วยนะครับหลายๆเหตุการณ์ของคิงเนี่ยเป็นตำนานไปเลยก็มีเอาคิงไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีฮีโร่คนไหนสามารถจัดการได้และสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะเข้าใจว่าคิงเป็นคนจัดการครับถ้าจะบอกว่าคิงเป็นคนจัดการก็ได้นะมันคือพลังของคิงแต่คิงเนี่ยจะใช้ Stand ของตัวเองครับนั่นก็คือพลังที่มาจากลูกสมุนของคิงก็ได้หัวไม่แมงเปล่งประกายคนนั้นล่ะจัดการให้แต่ผลงานจะเป็นของคิงเสมอหรือถ้าหากเหตุการณ์นั้นไม่ได้มีไซตามะอยู่คิงก็จะสามารถเอาตัวรอดจากพลังของโชคนี้ครับมันจะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะซึ่งพวกเราก็ต้องมาลุ้นว่าคิงจะเอาตัวรอดได้อย่างไงคิงเจอกับมนุษย์ประหลาดพวกนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็จะลุ้นไปด้วยครับแต่ทุกครั้งที่คิงเอาตัวรอดเนี่ยมันทำให้พวกเราอมยิ้มว่าเฮ้ยคนนี้โชคดีแบบนี้ก็มีเหรอมันก็เลยทำให้พวกเราอยากจะเห็นคิงออกมาบ่อยๆครับอยากจะรู้ว่าพลังแห่งโชคของคิงนั้นมันจะช่วยคิงในรูปแบบใดบ้างจริงไหมถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันนะก็กด9นะครับให้ผมรู้ว่าเพื่อนๆคิดแบบผมนี่แหละแต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแบบไม่อยากให้คิงออกมาบ่อยๆหรือออกมาก็ได้ไม่ออกมาก็ได้เนี่ยก็กด8แล้วกันนะครับเฉยๆกับคิงอารมณ์ประมาณนั้นนะคราวนี้มาพูดถึงประเด็นที่ผมพูดไว้ต้นคลิปครับนั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างฮีโร่กับฮีโร่ด้วยกันเองอย่างคิงและอตอมิคซามูไรมันจะเกิดอะไรขึ้นความจริงเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้เนื้อหาในฉบับของอาจารย์วันแล้วแต่ในช่องทางการพูดคุยของแฟนคลับวันพันแมนครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยก็มีการพูดคุยกันถึง1ประเด็นครับนั่นก็คืออาจารย์วันน่าจะมีการเชื่อมโยงบทหรือเพิ่มบทในส่วนของคิงปะทะอตอมิคซามูไรส่วนนี้แหละครับน่าจะมีบทพิเศษขึ้นมาครับทำให้พวกเรานั้นอมยิ้มมากขึ้นนะการเพิ่มเนื้อหาที่จะทำให้พวกเรานั้นงงน้อยลงแล้วก็สนุกมากขึ้นขำมากขึ้นนั่นเองครับก็มีแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยคิดว่าในตอนที่อตอมิคซามูไรกับคิงจะเจอกันเนี่ยน่าจะมีบทที่เพิ่มขึ้นอีกสักนิดสักหน่อยครับเพื่อให้พวกเรานั้นสนุกมากขึ้นตรงนี้ก็การันตีจากการเชื่อมโยงบทที่อาจารย์วันนั้นเก่งขึ้นในช่วงหลังๆด้วยเช่นเดียวกันครับอันนี้การันตีด้วยการที่อาจารย์วันนั้นเป็นเจ้าของผลงานหลายเรื่องแล้วนะตอนนี้หลายเรื่องแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นวันพันแมนครับที่เป็นเรื่องที่ทำให้อาจารย์วันได้มีชื่อเสียงแล้วก็ม็อบไซโคร้อยและก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่กำลังโด่งดังในทางโซนยุโรปนะนั่นก็คือ Versus อันนี้การันตีเพื่อนๆเลยนะว่าเป็นคนที่คิดบทได้เก่งมากครับแต่วาดไม่สวยอ่ะจบไป และสำหรับเพื่อนๆที่รอการกลับมาของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มารอติดตามกันครับในหมัดที่ 187 ว่าคิงจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรจริงหรือไม่อตอมิกซามูไรจะสติแตกขนาดไหน ลูกศิษย์ของอตอมิกซามูไรจะยอมรับในตัวคิงหรือไม่ หรืออาจจะเป็นอตอมิกซามูไรเองที่ควรหนีดีฟอร์เมื่อเผชิญหน้ากับบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกผู้นั้นนั่นเอง ตรงนี้ก็ spoil แหลกเหลือเกินครับ แต่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆนั้นรู้เนื้อหานี้อยู่แล้ว และเฝ้ารอคอยเช่นเดียวกับผมนะ ถ้าเฝ้ารอคอยกดหนึ่งแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจตรงกันครับว่าเพื่อนๆรอเช่นเดียวกับผมสำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป และเพื่อให้คิงได้มาในตอนที่ 187 ไม่มีเนื้อหาอื่นเข้ามาแทรกนะครับจนทำให้คิงนั้นไม่โผล่ออกมา เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์แบบรัวๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ และก่อนที่จะล่ำลากันไปเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยล่ะ ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับTAR Sport รักทุกคนและมากๆและวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบนะ